ทุกคนกินข้าวเย็นกันวันนี้กินปลาเผา นี่มีปลาเผาขนมจีนมีผัก นี่จ้ะปลาเผาน้ำจิ้มสองอย่าง จิ้มถั่วน้ำจิ้มซีฟู้ดกินด้วยกันนะจ๊ะ ยายบอกให้กล้าเอาเสื้อผ้าไปใส่ มันไม่ใช่เหรอ ให้เอาเสื้อผ้าไปใส่ใน นั่นไม่ใช่เหรอ ฝนมาปะ นี่จ้ะทุกคนงั้นลองน้ำจิ้มถั่วกัน อร่อย กินกับข้าว การดกินข้าว ฮะ ไปเอาน้ำมา กระปุกลูกเนียง ก็ไม่กินน้ำจิ้มจริงเหรอ กินลูกเนียงกับปลาเผา นี่จ้ะทุกคน ทำไมอะ รู้ ต้องทำไหม จิ้มนี่ด้วย จิ้มนี่ด้วย รส
อันนี้อร่อยซีฟู้ด
กินเลย
ไม่กินแซ่บ
นิดหน่อย
แล้วก็ชอบคิดว่าเป็นแบบนี้อ่ะ
นิดหน่อยเองมันเป็นไอ้นี่ ลองชิมนะ แกไม่บอกว่าอะไรนะกินแล้ว
อืม
ผักเขาไม่งามอะไรไม่งามก็ทิ้ง
ถ้ากินมันอร่อยนะ
อร่อยอยู่ กินไอ้ก้ากินหน่อยไหมมึงอ่ะกินเพราะว่ามันจะได้กินยาเย็นแล้วเนี่ย อุ้ยลืมถ่ายวิดีโออยู่นี่หว่า นี่จะทุกคนจะเข้าปากคำใหญ่ๆ กินลูกเนียงด้วยนะ ลูกเนียงกับปลาเผา มันเป็นยังไงทุกคน กินได้ไปทั่วเลย อร่อย
ไหนบอกไม่กินไง
กินด้วยกันนะจ๊ะทุกคนปลาเผาแซ่บๆ
มากินดิ มามากัด